รองเท้าและผลิตภัณฑ์จากดาเต้ลด 50% วันเดียวเท่านั้น 26 พฤศจิกายน 10 โมงเช้าจนถึง 2 ทุ่ม รีบมานะคะ มาก่อนได้ก่อน มาก่อนมีสิทธิ์ก่อน รองเท้าดาเต้รองเท้าเพื่อสุขภาพสำหรับคุณสุภาพสตรี และคุณหนูๆน้องๆนะคะ มีให้เลือกมากมายหลายแบบ ไม่ว่าจะเป็นรองเท้าคัชชู รองเท้าลำลอง รองเท้าผ้าใบ รองเท้าผ้าใบสายแฟชั่นก็มีเช่นเดียวกัน สามารถมาเลือกซื้อเลือกหากันได้ เท่านั้นยังไม่พอเรายังมีกระเป๋าจากหนัง PU มาจำหน่ายกันด้วย กระเป๋าธนบัตรแบบสั้น กระเป๋าธนบัตรแบบยาว กระเป๋าลำลอง หรือว่ากระเป๋าสายชิลสะพายบ่าสะพายข้าง พาดอกพาดบ่าพาดไหล่ สามารถมาเลือกกันได้ ลด 50% วันเดียวเท่านั้น เฉพาะวันเสาร์ที่ 26 พฤศจิกายน 2565 นี้นะคะ รองเท้าดาเต้หรือกระเป๋าจากดาเต้ลดสูงสุด 50% วันเดียวเท่านั้น 10 โมงเช้าจนถึง 2 ทุ่ม ยังไม่พอนอกจากจะมีรองเท้าสำหรับลำลอง รองเท้าผ้าใบ รองเท้าคัชชูแล้ว ก็ยังมีรองเท้าแตะรองเท้าฟองน้ำสำหรับคนที่อยากสบายๆสายชิลทำงานอยู่บ้าน ก็มีเช่นเดียวกัน หรือคุณที่ทำงานในวิชาชีพพยาบาล คนที่ทำงานในวิชาชีพพยาบาลเราก็จะมีรองเท้าพยาบาลให้เลือก เป็นรองเท้าเสริมพื้น แล้วก็เป็นหนัง PU อย่างดีสำหรับคุณพยาบาลทุกท่านนะคะ รองเท้าผ้าใบสายแฟชั่นก็จะมีแบบที่ติด glitter ก็มี หรือว่าเป็นสีพื้นเลยก็มี แล้วก็มีหลายโทนสีให้เลือกด้วย ราคาเบาๆ ลด 50% เฉพาะวันที่ 26 พฤศจิกายนนี้เท่านั้น ย้ำกันให้ทราบอีกครั้งหนึ่งขีดเส้นใต้เอาไว้เลยนะคะ แจ้งเตือนเอาไว้ หรือว่าใครที่มีโทรศัพท์ แจ้งเตือนแจ้งปลุกเตือนความจำกันได้ memory กันเอาไว้เลยนะคะ 10 โมงเช้าจนถึง 2 ทุ่ม 26 พฤศจิกายน 2565 ชั้น 2 เคาน์เตอร์รองเท้าดาเต้ Friday สรรพสินค้า เพราะทุกวันคือวันศุกร์ห้างแห่งความสุขอยากให้คุณได้เก็บเกี่ยวความสุขกลับบ้านกันกับสินค้าราคาพิเศษพิเศษแบบนี้ เราจัดโปรให้คุณได้เลือกซื้อเลือกหาสิ่งดีๆกลับบ้านกัน รองเท้าและกระเป๋าจากดาเต้สำหรับคุณสุภาพสตรี และคุณหนูๆน้องๆ ดาเต้รองเท้าเพื่อสุขภาพค่ะ รองเท้าดาเต้ลด 50% วันเดียวเท่านั้น 26 พฤศจิกายน 10 โมงเช้าจนถึง 2 ทุ่ม ย้ำวันเดียวเท่านั้น รีบมานะคะ ไม่งั้นเราจะเหมาหมด